ยังเอา เดี๋ยวลุงแก้วไปรับไปใส่ให้ เดี๋ยวไปรับ ลาลาไวๆเด้อ
ปลอดภัยมากเลยค่ะ
ได้ได้ทุกคนเป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอกครับแม่
โอ้ยจะเป็นห่วงทำไมคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ใครมันจะฆ่าตัวตาย คนที่เขาหวังมรรคผลนิพพานนั้นนะ เขาไม่ฆ่าตัวตายอยู่แล้วรู้ไหม
ครับดีดีแล้ว
เพื่อมาตั้งสติว่าเราอยู่ยุคไหนแล้ว ครับ ที่ผมได้ข่าวมานี่เรื่องจริงแล้ว ความจริงอ่ะเขาต้องละสังขารตั้งแต่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม และมีการต่ออายุกันมา และที่รู้ประกันวงเงินหลักล้าน ถ้าเกิดว่าอันนี้คือข่าวใหม่เลย ถ้าเกิดว่าผู้หญิงนี้เสียชีวิต เงินประกันตรงเนี้ยจะต้องไปอยู่ที่วัด แต่ทรัพย์สินเนี่ยตรงเนี้ยเขาให้ลูกนี่
รถโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ขอยานอนหลับนะครับ คือตอนนี้แม่ เขาบอกว่าเขาไม่หลับเขาไม่สามารถที่จะไปนิพพานได้ ทีนี้
หลังจากที่เธอเนี่ยละสังขารไปแล้วจะไม่มีพระลูกแก้วใดเกิดขึ้นอีกมีแค่เธอองค์เดียวเท่านั้นและยังบอกอีกว่าหลังจากเธอละสังขารไปแล้วก็ให้ไปกราบสรีระพระลูกแก้วที่อยู่ในร่างเธอด้วย
หมอปลาก็เช่นเดียวกันถ้าไปเชื่อไอ้ผู้ชายอีกคนเร็วๆ
แม่แม่ผมผมผมเชื่อแม่แม่ผมมาคุยกันไหม ได้ได้แม่ได้แม่ได้ค่ะได้ได้แม่ อ่ะแม่มาแล้วแม่แม่อ่ะ
เจ้าอย่าได้หวงแต่สิ่งภายนอก ให้เจ้าย้อนเข้ามาดูกายดูใจ เจ้าเถิด
อ่าเนี่ยครับ